สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะจะมาพูดถึงอุปกรณ์ศัพท์ทางการแพทย์หมวดศัลยกรรมค่ะ สมาชิกมีดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภัทรพันธ์ชินชาติเลขที่18ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิลาวันสุขโตเลขที่22ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวพรพันธ์สุขโตเลขที่23ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวพัชรวรินทร์วิเศษพิมพ์ค่ะเลขที่15
สวัสดีครับ ชื่อนายธนาสุวรรณครับเลขที่33
Scalpel มีดผ่าตัดไว้สำหรับในการผ่าตัด Forceps คีมจับไว้สำหรับจับเนื้อเยื่อในการผ่าตัดค่ะ Scissors กรรไกรตัดเนื้อเยื่อไว้สำหรับในการตัดเนื้อเยื่อค่ะ
Surgical Suction เครื่องดูดของเหลวในแผลหรือเครื่องดูดของเหลว Surgical Drape Scissors กรรไกรตัดผ้าคลุมหรือกรรไกรตัดผ้าคลุม Surgical Separator เครื่องเย็บแผลหรือใช้ในการเย็บแผล Surgical Knife มีดผ่าตัดหรือใช้ในการทำหัตถการผ่าตัด
Electrosurgical Unit เครื่องไฟฟ้าผ่าตัด ใช้ไฟฟ้าในการผ่าตัด Mayo Stand ขาตั้งเครื่องมือใช้สำหรับตั้งเครื่องมือในศัลยกรรม Surgical Sponge ฟองน้ำศัลยกรรม ใช้สำหรับซับเลือดและน้ำเหลือง Retraction เครื่องมือดึงเนื้อเยื่อใช้สำหรับดึงเนื้อเยื่อออกจากแผล
Bone saw เลื่อยกระดูกใช้ผ่าตัดกระดูก Laparoscope กล้องส่องช่องท้องใช้ในการส่องช่องท้องค่ะ Endoscope กล้องส่องทางเดินอาหารใช้ในการส่องห้องของทางเดินอาหารค่ะ Cautery เครื่องทำลายเนื้อเยื่อด้วยความร้อนใช้ในการทำลายเนื้อเยื่อด้วยความร้อนค่ะ
Needle Holder เป็นที่จับเข็มครับ ใช้สำหรับจับเข็มทำหัตถการของผู้ป่วยครับ Suture เป็นเข็มเย็บครับ ใช้สำหรับการเย็บแผลหลังจากการผ่าตัดครับ Travel Clamp เป็นคีมจับผ้าครับ ใช้สำหรับ การจับผ้าคลุมขณะทำการผ่าตัดครับ Hemostasis เป็นคีมยับยั้งเลือดครับ ใช้สำหรับการยับยั้งเลือดของบาดแผลครับ